ฝากถึงตลกดังศัตรูทั่วประเทศเปิดโพสต์เด็ดฮายอาภาพรซัดไม่ไว้หน้าแจ้งความไม่สนภาพลักษณ์จากประเด็นที่จอยบียอนควงแหวดศรีนครสวรรค์น้องสาวฮายอาภาพรแจ้งความตลกชื่อดังหลังสาวจอยถูกไล่ออกจากงานไม่ให้ขึ้นคอนเสิร์ตและสาวแหวดโดนด่าไปด้วยเมื่อเข้าไปห้ามล่าสุดสาวฮายได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อครั้งแรกโดยบอกว่าน้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคร่าวๆตนก็ค่อนข้างรู้นิสัยของคนที่มีปัญหาตลกคนนั้นเขาก็ไม่ได้มีมิตรเลยนะศัตรูทั่วประเทศโดยความเมาน้ำเปลี่ยนนิสัยก็จะทำให้คนเปลี่ยนไปเห็นว่าโทรมาขอโทษแล้วแต่ขอโทษแล้วเดี๋ยวเป็นอีกกินน้ำเปลี่ยนนิสัยเข้าไปก็เป็นอีกฝากตรงนี้เลยนะแหวดน้องเราจะทำอะไรก็เห็นแก่หน้าเราด้วยคิดว่าแหวดเอาอยู่จริงๆคนที่เป็นข่าวก็เคยมาอยู่กับเรานะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาไปโดนเส้นอะไรใหญ่โตไม่รู้ไปโดนเม็ดไหนได้ยินจากคนในงานว่าเขาก่างมากตลกผู้ใหญ่หลายๆคนโทรมาถามเฮ้ยใครวะตลกคนนั้นมันเป็นใครทุกคนก็บอกอย่างนี้ต้องคุยกันสักหน่อยเดี๋ยวจะเรียกมาคุยถามว่าบอกได้ไหมว่าเป็นใครวิลลี่ไงวิลลี่หน้าผีอ่ะบอกได้นิสัยเปลี่ยนซะนะอยากเตือนต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอต้องคุยกันหน่อยอย่าทำนิสัยอย่างนี้อย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจอะไรมากมายก็รู้อยู่ว่ามาจากไหนและทำอะไรทุกคนไม่มีใครชอบนะทำแบบนี้เอาจริงอย่าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่นักอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็ยิ่งเพ่งเล็งแล้วโดยเฉพาะวงการแคบเขารักกันอยู่แล้วคนจะอยู่วงการนี้ได้ต้องทำความดีเท่านั้น